อ้าวสวัสดีนักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรามาเจอกันครั้งนี้ก็คือเป็นชั่วโมงที่สี่แล้วนั่นเอง ดังนั้นในชั่วโมงนี้เราจะทำแบบฝึกหัดกัน แล้วถ้ามีเวลาเหลือเนี่ยเราจะเราซือจะเริ่มเพลงใหม่กันนะคะแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะทบทวนนิดนึงนะคะ ทบทวนเรื่องคำศัพท์สักนิดนึงอ่ะทุกคนอ่านตามหมอซื้อนะคะ眼睛眼睛睫毛睫毛冷傲冷傲酒窝酒窝嘴角嘴角全世界全世界知道知道继续继续准备准备衬衫衬衫味道味道手指手指手套手套心跳心跳感冒感冒发烧发烧篮球篮球อ่ะโอเคนะคะ เราจะมาเริ่มแบบฝึกหัดกันเลยอ่ะคำถามก็คือถามอ่าเราจะถามแล้วให้อ่ากากบาทให้ถูกต้องหรือว่าเลือกให้ถูกต้องให้ตรงกับภาพนะคะอ่าอันนี้อาจจะเป็นความผิดของเราซื้อนี่ค่ะคืออ่าอาจจะพิมพ์ตกตกหล่นนะคะ ต้องขออภัยตรงนี้ด้วยนะคะอ่ะเรามาดูกันเลยว่าอักษรสองตัวนี้ตรงกับรูปภาพหรือเปล่านะคะอ้าวดูข้อที่หนึ่ง眼睛ข้อที่สอง睫毛นะคะ แต่ลูกศรเนี่ยจะชี้เข้าไปในดวงตานั่นเอง เพราะฉะนั้นตอบข้อไหนเอ่ยอ่ะเราซื้อให้เวลาคิด อ่าโอเค ใครที่ตอบข้อเหยียนจริงบ้างคะ แล้วใครที่ตอบข้อเจียเหมาบ้าง อ่าเรามาดูคำตอบกันว่าข้อนี้ตอบเหยียนจริง คนที่ตอบเหยียนจริงก็คือถูกต้องนั่นเองนะคะ อ่าเรามาดูข้อต่อไป ในรูปภาพนี้คิดว่าตรงกับข้อไหนคะ ข้อที่หนึ่งอ้ายข้อที่สองเหลิงอ้ออ่า นักเรียนคิดว่าข้อไหนคะอ่า ใครตอบข้อหนึ่ง ใครตอบข้อสองอ่า ข้อนี้ตอบเหลิงอ้อนั่นเอง คนที่ตอบเหลิงอ้อก็คือคนที่ตอบถูกต้องนะคะ你们真棒你们真棒นะคะอ่าเหลิงอ้อก็คืออะไรคะเหลิงอ้อก็คือความเย็นชานั่นเองนะคะอ่าต่อไปอ่าให้ตรงกับรูปภาพค่ะ ข้อที่หนึ่งหลานฉิว ข้อที่สองจูฉิวอ่าให้เวลาคิดค่ะอ่าโอเค ใครที่ตอบข้อหนึ่งคะ ใครที่ตอบข้อสอง คนที่ตอบข้อสองผิดนั่นเอง คำตอบคือข้อที่หนึ่งนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นหลานฉิวจะแปลว่าบาสเกตบอลนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อนี้คิดว่าเป็นอะไร ข้อที่หนึ่งเที่ยวหูหรือชินเที่ยวให้เวลาคิดนะคะอ่ะโอเค ใครตอบข้อชินเที่ยวบ้างคะ แล้วใครตอบเที่ยวหูบ้าง อ่ะข้อนี้คำตอบคือชินเที่ยวนั่นเองนะคะชินก็คือหัวใจเที่ยวก็คือเต้นนั่นเองนะคะ รูปนี้ก็จะเป็นหัวใจเต้นค่ะ อ้าวต่อไปตรงกับคำว่า感冒หรือฟาชอ อ่ะโอเคค่ะ ข้อนี้ตอบ ฟาเชานั่นเอง เพราะฉะนั้นฟาเชาจะแปลว่าทำไมคะ เป็นไข้นะคะ กาเมาคืออะไรคะ กาเมาก็คือเป็นหวัดนะคะ อ่ะ ในบทต่อไปนี่ก็จะเป็นเพลงบทต่อไปนั่นเองก็คือฉือเหมาเจี้ยวนะคะ แต่ก่อนที่เราจะขึ้นเพลงเราไปดูอันนี้แป๊บหนึ่งนะคะ เรากลับไปดูตรงนี้นิดนึงนะคะ อ่ะ เราซื้อให้ตอบอีกรอบ รูปนี้ชี้ไปที่ดวงตา เพราะฉะนั้นดวงตาภาษาจีนว่าเหยียนจิงนั่นเองนะคะ แต่ถ้าใครตอบเจียเหมาเนี่ย เจียเหมาก็คือขนตานะคะ เหมาอ่ะแปลว่าขนนะคะ นักเรียนจำไว้ เหมาแปลว่าขนนั่นเอง ต่อไปในรูปนี้ต้องตอบคำว่าเหลิงอ้าวนะคะ เพราะว่าอ้ายเนี่ยมันแปลว่ารัก เหลิงอ้าวเนี่ยมันแปลว่าเย็นชาอะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นจะตอบคำว่าเหลิงอ้าว อ่ะ ข้อนี้ก็คือจะเป็นหลานฉิวหรือว่าจูฉิวนั่นเอง อ่ะ หลานฉิวก็คืออะไรคะ ที่เราซื้อเคยพูดไป หลานฉิวก็คือบาส ก็คือลูกบาสเนี่ยค่ะ คือลูกบาส แต่จูฉิวก็คืออะไรคะ คือฟุตบอลนะคะ ใครชอบเล่นฟุตบอลบ้างเอ่ย อ่ะ ถ้าชอบเล่นฟุตบอลนะคะ ต้องพูดว่า我喜欢踢足球我喜欢踢足球นะคะ เราจะใช้คำว่า踢足球เพราะว่า 踢เนี่ยแปลว่าเตะนั่นเองนะคะ เราจะใช้ตรงที่ว่าเท้า เท้าก็คือเตะนะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะตอบว่าหลานฉิว อ่ะ ต่อไป เที่ยวอู่คืออะไรคะ เราเคยพูดก่อนหน้านี้ไปแล้วในชั่วโมงก่อนๆ ก็คือเราจะพูดว่าเที่ยวอู่เนี่ยแปลว่าเต้นนั่นเอง แปลว่าเต้นนะคะ ชินเที่ยวคืออะไรคะ แปลทีละตัวนะคะ ชินก็คือหัวใจ เที่ยวก็ย่อมาจากคำว่าเที่ยวอู่เนี่ยแหละค่ะ ก็คือชินเที่ยวก็คือหัวใจเต้น หรือว่าหัวใจสั่น ใจเต้น อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบคำว่าชินเที่ยว อ่ะ ข้อต่อไปนะคะ จะมีคำว่ากะเมากับคำว่าฟาเชานั่นเอง อ่ะ กะเมาก็คืออะไรคะ กะเมาก็คือเป็นหวัด แต่ฟาเชาเนี่ยก็คือเป็นไข้ เพราะฉะนั้นตอบฟาเชา อ่ะ ใครได้กี่คะแนนกันบ้าง ลองเช็คดูนะคะว่าคลังคำศัพท์ที่เราเคยได้เรียนไปเนี่ย เราสามารถนำมาใช้ได้เป็นประโยชน์ได้จริงไหม แล้วเรา ได้เวลาอ่าตอนที่เราตอบเนี่ยเราตอบถูกได้เยอะไหมแต่ถ้าใครตอบถูกได้เยอะเนี่ยก็แสดงว่าเราประสบความสำเร็จได้แล้วอีกครึ่งหนึ่งนะคะแต่ถ้าใครยังโอ้เราซื้อคะหนูยังจำไม่ได้เลยค่ะพยายามต่อไปค่ะขอให้นักเรียนพยายามนะคะเราจะคอยเอาใจช่วยเต็มที่นะคะอ่ะในบทนี้เราก็จะพูดถึงเพลงนี้นะคะซึ่งนักเรียนสามารถที่จะหาฟังได้ตาม YouTube ทั่วไปเลยหรือว่าอ่าหนังเรื่องนี้นักเรียนก็สามารถที่จะอ่า เอ่อ search ใน YouTube ได้นะคะเพราะว่าตอนนี้เราซื้อเหมือนว่าอ่าหนังเรื่องนี้จะจะลงใน YouTube แล้วนะคะอาจจะไม่ได้เต็มตอนหรือว่าบางตอนอาจจะขาดๆหายๆไปนะคะเพราะว่าหนังเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะจะดังอยู่พอสมควร อ่ะโอเคในบทแรกของเพลงเนี้ยเราก็ได้พูดจบกันไปแล้วเนาะอ่ะเราขึ้นบทที่สองกันเลยค่ะบทที่สองก็คือเราซื้อยกเพลงนี้ขึ้นมาก็คือ学猫叫学猫叫学แปลว่าอะไรคะนักเรียนทุกคนรู้ไหม学学แปลว่าสอนเมาก็คือเมาก็คือแมวเจี้ยวเนี่ยค่ะมันแปลว่าเรียกค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเราเอามาแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยเราจะไม่ตั้งชื่อเพลงว่าสอนแมวเรียกนะคะเพราะว่าเพราะว่ามันจะดูแปลกๆเนาะเราก็ต้องตั้งให้มันเข้ากับบริบทกับเนื้อเพลงเพราะฉะนั้นภาษาไทยเนี่ยก็ต้องตั้งชื่อให้มันให้มันน่ารักหน่อยก็คือสอนแมวร้องเพลงนั่นเองนะคะ อ่ะอันนี้ก็จะคือก็คือเป็นหน้าปกของคนที่เขาร้องนะคะอันนี้ก็จะเป็นภาพประกอบของเราซื้อนี่ก็จะเป็นแมวน้องแมวร้องเพลงอยู่อ่ะต่อไปค่ะต่อไปเลยเนี่ยจะให้ดูเนื้อเพลงอ่าเรามาดูเนื้อเพลงกันเขาบอกว่าอะไรคะเขาบอกว่าอ่าในท่อนแรกเขาบอกว่า我们一起学猫叫我们一起学猫叫一起喵喵喵喵喵อะไรอย่างเงี้ยค่ะ我们一起学猫叫一起喵喵喵喵喵โอ้ยเราจะร้องเพลงอยู่แล้วเนี่ยอ่ะโอเค我们ก็คือพวกพวกเรานะคะ一起学猫叫ก็คือเหมือนเหมือนสอนให้แมวเนี่ยเรียก เรียกพร้อมกันว่าอะไรคะ一起ก็คือพร้อมกันว่าเหมียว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 นะคะอ่าอยู่ประมาณแบบนี้เพราะฉะนั้นเราจะใช้วิธีการในการร้องเพลงเหมือนกันค่ะก็คืออ่านไปก่อนค่ะอ่านอ่านอ่านแล้วก็ฟังตามแล้วก็ชี้นิ้วตาม ที่เขาร้องนะคะอ่าอยู่ประมาณนี้นะคะอยู่ประมาณนี้ถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะดูคอร์ดได้ถ้าใครเล่นกีตาร์เป็นก็สามารถที่จะเล่นคอร์ดตามนี้ได้เลยนะคะนี่เราซื้อแปะไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะอ่าโอเคค่ะวันนี้เราก็ได้ทำแบบฝึกหัดไปในข้างต้นแล้วก็อ่าเริ่มบทเพลงใหม่กันนะคะอ่ะสำหรับวันนี้เราซื้อฝากไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวชั่วโมงหน้าเรามาเจอกันใหม่ค่ะและสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราต้องทบทวนทุกครั้งเวลาเรา ทำไมคะเวลาเรา ก่อนที่เราจะนอนเราจะต้องทำไมคะทบทวนเนื้อหาทุกครั้งนะคะอ่ะ今天我说到这了，谢谢你们，再见。